โรนัลโด้ ถึงไทยแล้ว วันนี้ต้องมากันตอนดึกๆเลยนะครับเพราะว่านี่ไง ถึงแล้ว เนี่ย ในมือถือฮะคือจริงๆวันนี้ต้องอัดรายการดึกนิดนึงเพราะว่าอยากจะมาอธิบายนะฮะว่าที่เกริ่นไว้ตอนสุดท้ายเนี่ยว่าทำไม โดถึงไม่อยากอยู่แมนยูแล้วมันมี2เหตุผลหลักๆนะครับ1ก็คือ เรื่องของสระว่ายน้ำ นะฮะคือ เรารู้กันอยู่แล้วนะฮะว่า ทีมมันจะดีหรือไม่ดีมันต้องเริ่มกันที่สนามซ้อม แต่มันมีข่าวมาจากยุโรปว่าโรนัลโด้เขาไม่ค่อย happy เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบทาราเขาเป็นคนที่ชอบน้ำแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ กระเบื้องสระว่ายน้ำของแมนยูเนี่ยเสีย แตกแล้วก็เหมือนกับไม่มีใครมา take care ดูแลแล้วก็ซึ่งทำให้โรนัลโด้รู้สึกว่าการไม่ใส่ใจในตรงนั้นเนี่ยมันทำให้ทีมไม่มีอนาคต คือถ้าเกิดคุณไม่สามารถดูแล equipment ที่จะทำให้นักกีฬาคุณมีร่างกายที่ดีที่สุดได้เนี่ย ทีมมันจะไปประสบความสำเร็จได้อย่างไรซึ่งสุดท้ายแมนยูก็ได้ที่6แล้วไอ้หมัดที่2ที่ฮุกเข้าไปใส่โดนอกจากความไม่ใส่ใจของทีมแล้วเนี่ยก็คือ เงินคือแมนยูเนี่ยจ่ายตังค์ให้กับนักเตะถือว่าเป็นระดับต้นๆนะครับของอังกฤษ แต่อย่างไรก็ตามแมนยูไม่ใช่คนโง่เหมือนกันครับแมนยูก็บอกครับว่า เราจะจ่ายเงินเดือนคุณสูงแต่ถ้าเกิดทีมไม่จบ top 4เนี่ยซึ่งฤดูกาลนี้แมนยูจบที่6ฉะนั้นการที่แมนยูจบที่6ก็หมายความว่าโรนัลโด้ปีนี้จะโดนลดค่าเหนื่อยลงไป 25% จากที่ได้10ล้านต่อสัปดาห์ก็จะเหลือประมาณเกือบ10ล้านเนี่ยก็จะเหลือประมาณ7ล้าน ฉะนั้นใน2สิ่งนี้เงินก็ได้น้อยลงสโมสรก็ไม่ได้จริงจังเยอะกับการดูแล Facility หรือว่าสนามซ้อมสโมสรก็ยังไม่มีอะไรจริงจังกับการเสริมทัพใหม่ฉะนั้นเหตุผลทั้งหมดเนี่ยมันมารวมกันก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าทำไม3เหตุผลหลักๆทำให้3วันคือแมนยูจะต้องซ้อมกันเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์และโรนัลโด้โดดซ้อมขออภัยไม่โดดซ้อม แจ้งว่ามีเหตุผลทางครอบครัวแล้วก็ไม่ขอมาซ้อม3วันติดกันแล้วนะครับซึ่งล่าสุดโค้ชแมนยูก็บอกครับว่าจากนี้เป็นต้นไปใครมาซ้อมสาย ใครไม่มาซ้อมเขาไม่แคร์ว่าจะดังแค่ไหน drop หมด ฉะนั้นอันนี้ อาจจะเป็นสัญญาณว่าโดอาจจะหมดอนาคตกับทางด้านของแมนยูไปแล้วแล้ว ทำไมผมต้องมานั่งบนเตียงเพราะวันนี้ผมจะมาพูดครับว่าความสัมพันธ์ของโค้ช ความสัมพันธ์ของผู้เล่นไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนกับทีมฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรกับป๋าเป๋าตุง กับสาวสุดสวยคือ โค้ชหรือว่านักบอลเนี่ย เปรียบเสมือนสาวสวยส่วนทีมฟุตบอลเหมือนกับป๋าฉะนั้นหมายความว่าอย่างไรฮะ วันแรกเวลาทั้งคู่จีบกันวันแรกเวลาต้องการจะทาบทามเวลายื่นข้อเสนออะไรเนี่ยทุกอย่างมันจบกันง่ายมากแต่เวลาหลังจากที่ Fun สนุกกันแล้วหมด passion กันเนี่ยเกมเปลี่ยนเลยตอนนั้นโรนัลโด้มาไม่ยอมไปแมนซีเขาเป็นวีรบุรุษแต่มาวันนี้เขาจะย้ายทีมคนก็ไปว่าเขาจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่า ตัวของนักกีฬาเองเนี่ยน่าเห็นใจมากกว่าคือสโมสรเองเนี่ย มีเงินเยอะกว่ามีประสบการณ์เยอะกว่ามีสื่ออยู่ในมือฉะนั้นเราจะเห็นว่าบางสโมสรเนี่ยซึ่งแกเรธเบลก็เคยไม่พอใจเรอัลมาดริดเพราะว่าตอนที่เขารู้สึกว่า ตอนที่เขาได้สัญญาแพงเขาก็ไม่ได้เอาปืนไปจ่อหัวมาดริดมาดริดบอกมาให้สัญญาแพงพอมาอยู่ช่วงนึงมาดริดบอกว่าเฮ้ยหมด passion และเบลย้ายออกไปซะ แต่เบลบอกเฮ้ย สัญญาผมยังเหลืออยู่ซึ่งตอนนั้นทั้งสองคนก็ต่าง happy กันคุณมาบีบผมทำไมสุดท้ายมีข่าวลือนะครับว่า มาดริดเนี่ยไปส่งข่าวให้กับสื่อให้สื่อพยายามเขียนว่าแกเรธเบลหน้าเงินแกเรธเบลเป็นเหมือน parasite แกเรธเบลชอบทีมชาติเวลส์มากกว่ามาดริดไม่มีความเป็นมืออาชีพซึ่งตรงเนี้ย คุณจะต้องเข้าใจว่าสโมสรไม่มีทางเสียเปรียบนักบอลหรอกส่วนใหญ่มีแต่นักฟุตบอลเองแหละที่เล่นดีก็เสมอตัวแต่เล่นไม่ดีก็จะโดนทีมหาเรื่องหั่นค่าเหนื่อยบีบให้ย้ายโน่นนี่นั่นฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ อนาคตโรนัลโด้จะเป็นอย่างไรก็ตาม มันเป็นวัฏจักรอย่าไปด่าทีมว่าทำไมไม่รั้งอย่าไปด่านักเตะว่าทำไมหิวเงินทำไมไม่จงรักภักดีมันไม่มีความจงรักภักดีครับความสัมพันธ์นักกีฬากับทีมมันไม่ใช่ต้นไม้นะฮะมันก็คือจ่ายกันจบเป็นช็อตๆจ่ายกันจบเป็นปีๆจ่ายกันวัดกันด้วยเงินแล้วก็ความพึงพอใจของทั้งสองคนความจงรักภักดี หาได้ ยาก ก็ ถ้าเกิดดูจากวันนี้ผมคิดว่า โอกาสที่โดจะมาเนี่ยก็ต่ำมากนะครับ
อ๋อเขาเจอพี่แล้วนี่
เขาเจอผมในโทรศัพท์เนี่ยเจอในมือถือ ซึ่งผมว่ายากมากเพราะว่า เขาซ้อมกันวันจันทร์ เขาบินกันวันศุกร์ อันนี้คือ โดไม่มาเนี่ยหมายความว่าถ้าเขามาซ้อมวันนี้
ต้องมีมือ
1 วันเนี่ย ตอนนี้สื่อในอังกฤษบอกไม่ใช่ว่า เขาจะไม่มาไทยแล้วนะฮะ
เขาไม่มาซ้อมด้วย
สื่อในอังกฤษเนี่ยคือจริงๆเนี่ย เกมใหญ่คือหลังจากไทยคือออสเตรเลียเขาบอกตอนนี้เนี่ยเขามี doubt หรือว่าชักเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าโดจะไปออสเตรเลียหรือเปล่า นะครับฉะนั้น ก็น่าสนใจแต่จะไปไหนก็ยังไม่รู้ล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกก็ออกมาบอกแล้วว่าโดกับเราเคมีไม่ตรงกันคือจริงๆฉลาดนะการมีโรนัลโดมาคือแน่นอนแหละยอดไลค์ Instagram ยอดไลค์ Facebook YouTube พุ่งแน่นอนแต่ทีมฟุตบอลที่ยั่งยืนและทีมฟุตบอลที่ยึดระบบมากกว่าซูเปอร์สตาร์คุณไปดูสเปอร์ไม่ใช่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะซานแอนโตนิโอสเปอร์สของ NBA บาสเกตบอลเนี่ยทีมส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จได้ยาวๆจะไม่มีซุปตาร์แบบเมสซี่หรือโรนัลโด้นะ
อืม
แต่จะเป็น5คนที่เป็นสตาร์แล้วมารวมกันซึ่งพี่โดไปไหนเนี่ย แน่นอน ดังเกิน ความสนใจเกินสื่อให้ความสนใจเกินฉะนั้นบาเยิร์นบอกบาเยิร์นไม่เอาละฉะนั้นตอนนี้เชลซีเป็นไปได้เพราะเชลซีเพิ่งเปลี่ยนเจ้าของฉะนั้นคนที่เข้ามาแล้ววิธีจะซื้อเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่ซื้อเสียงวิธีจะซื้อใจแฟนบอลก็คือต้อง
อืม
ซื้อคนดังๆ เชลซีมีแผนจะซื้อราฮิมสเตอร์ลิงมาจากแมนซิตี้
อืม
แล้วมันจะเจ๋งแค่ไหนครับ เจ้าของใหม่สเปอร์ซึ่งหลายคนบอกมีน้ำยาหรือเปล่า มีสิครับ ผมเป็นเชลซีผมไปดึงปีก ราฮิมสเตอร์ลิงมาจากแมนซิตี้ผมไปดึงกองหน้าตัวเทพโรนัลโด้มาจากแมนยูแค่นี้ ก็สามารถซื้อคะแนนให้อย่างน้อยแฟนเชลซีบอกเอ้ยเจ้าของคนนี้มันใช้ได้นะ ฉะนั้นตัดใบออกไปตอนนี้เขาบอกเชลซี น่าสนใจที่สุดก็รอจับตาดูสถานการณ์นะครับโรนัลโด้จะมาหรือไม่ผมไม่มั่นใจแต่ที่มาชัวร์ๆคืนนี้ 5 ทุ่ม 45 นะครับ เจอกับผมได้ในรายการสปอร์ตมาเฟียกีฬาตัวพ่อ คืนนี้ 5 ทุ่ม 45 ช่อง 36 สู้